ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามา support พวกเรา ก็ถ้าวันนี้พวกเราผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่ติดตามพี่บอยน้องแพรวจะมีความสุข
สวัสดีช่วงเช้าเช้า ขมวดคลิปของเราวันนี้มาสายนิดนึงนะครับ 8 นาฬิกาจุด57 นาที ขมวดคลิปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึงเช้าวันนี้โห เวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ คลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสในโลกโซเชียลพร้อมที่จะขมวดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วนะครับ โลกโซเชียลมีอะไรยังไงที่น่าสนใจอย่างน้อยก็ต้องเก็บเรียบเรียงและนำมาฝาก ในการรับชมและรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ มีทั้งบวกมีทั้งลบอะไรยังไงนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่ต้องไปนั่งดูเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือว่าเป็น 2-3 ชั่วโมงนะครับแม่เพียงแต่ดูแค่ 10 นาทีในคลิปนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็จะรับทราบข่าวสารตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ใครออนใครเล่นเหตุการณ์เป็นอะไรยังไงนะครับข่าวคราวมันอาจจะเก็บไม่ได้ 100% ทั้งหมดเพราะว่าเราต้องวิ่งไปหลายห้องนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นก็ไปนั่งดูน้องหลิวนะครับมานั่งร้องเพลงนะครับแหมใช้คำว่าช่วงนี้ครีเอเตอร์หลายคนนะครับเกิดใหม่หลายคนแต่นะครับแต่ใครจะอยู่นานไม่นานนะครับมันต้องอยู่ความสม่ำเสมอนะครับนางบีก็มาไลฟ์ช่วงเย็นๆนะครับเมื่อวานนะครับคือครีเอเตอร์หลักจะไม่ค่อย on กันนะครับส่วนมากจะเป็นครีเอเตอร์สายแบบ ของไทยอ่ะของไทยกับของจีนเยอะนะครับแล้วก็ จะเป็นคลิปของเฉินเจ้อหยวนเนาะนะครับนักแสดงจีนที่มาเมืองไทยแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ไปออกรายการของคุณสรยุทธ์นะครับเมื่อวานก็เป็นคลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์นะครับมากก็คือนะครับคลิปกระแส โอ้โหผมไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคลิปของคนคนนี้เมื่อวานนะครับมีคนไลค์เยอะมากผมยกตัวอย่างให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นแน็กชาลีซึ่งเมื่อก่อนนี้แน็กชาลีเคยมีคนดูประมาณหลักแสนนะตอนนี้ไม่ไปไม่ไหวแล้วครับ เมื่อวานนะครับบี้เดอะสกาพิมลี่พายนะครับก็มีนะครับเมื่อวานไปดูพิมลี่พายก็ปรากฏว่าคนดูประมาณ 20,000 กว่าๆเนาะนะครับคือยอดสูงสุดผมเอายอดสูงสุดนะชาลีนะครับก็ยอดประมาณเกือบจนเจียนจะถึงหมื่นนะครับบางจังหวะก็หมื่นนิดๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่ปังนะครับไม่ติดท็อป 10 นะครับเมื่อวานต้องให้คนนี้ครับช่องของคุณจ๋านะครับคุณแพรวกับคุณจ๋านะครับ ก็มีหลายคนโฟกัสนะครับผมนับอย่างนี้ครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ1นะครับในการไลฟ์สดชั่วโมงเดียวกันนะในตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกานะครับ 20 หรือว่า 8 โมงเมื่อคืนบ้านเฮานะ จนถึง 22 นาฬิกานะครับ แล้วก็นั่งดู 22 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับ เราจะดูเวลาตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับ คนนะครับเข้าดูของใครอะไรยังไงมากกว่า ยอดการสั่งซื้ออะไรยังไงมากกว่า ปรากฏว่าช่องน้องแพรวนะครับ ยอดสูงสุดคนดูหลักหมื่นนะครับ ทีแรกผมนึกว่า 20,000 มันจะสูงสุดแล้ว กระโดดไปถึง 30,000 กว่าๆเลยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรยังไงเลยครับ เป็นช่องเกี่ยวกับการเชียร์ความรัก ผมสังเกตดูตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะ ช่องไหนมีดราม่าคนจะหาย ปกติครับผม เพราะว่านะครับเขามาดู TikTok เพื่อความบันเทิงคลายเครียด ช่องไหนที่มีความรักนะครับ ก็จะมีคนเข้าไปดูเยอะแยะนะครับ ทีแรกผมดูว่าประมาณ 11,000 12,000 ก็เยอะแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ TikTok ไม่ค่อยดันฟีด กลับไปดูพิมรี่พายก็ 20,000 กว่าๆไปดูวินๆก็ไม่เยอะนะครับ ไปดูบี้เดอะสกาก็ไม่เยอะ ไปดูช่องอื่นๆนะครับ คนตื่นทำก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าฟีดนี่ครับ คือรูปร่างลักษณะของน้องแพรวนะครับ เมื่อวานก็คือ จะเป็นการไลฟ์สดครั้งที่ 2 ครั้งแรกไม่เยอะเท่านี้นะครับ อันนี้ครั้งที่2เนาะนะครับในการเปลี่ยนรูปต้องให้เครดิตในการคนคิดคอนเทนต์เนาะนะครับ ก็ถือว่าตอบรับโจทย์ในช่วงนี้ได้ดีนะครับ ถ้าตอบรับโจทย์ไม่ดีนะครับ ยอดการสั่งซื้อไม่ถล่มทลายถึงขนาดนี้ ดูนะครับข้อมูลเบื้องหลังหลังบ้านดูเอาเองนะครับ ยอดประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ณตอนนี้ณวันนี้นะครับ ต้องให้ช่องนี้กันก่อนนะครับ คือยอด TikTok Creator มันไม่คงที่สม่ำเสมอนะครับ คือบางวันก็อาจจะเป็นวินๆบางวันก็อาจจะเป็นพิมรี่พาย วันนี้เป็นวันของน้องจ๋านะครับ คือ ทุกครั้งจะเป็น 2 คนนะครับวินวิลเลียมกับพิมรี่พายนะนอกนั้นก็คือณช่วงนี้ไม่เข้าเป้าครับ เมื่อก่อนจะมีสูสีก็คือขึ้นมาแน็กชาลีนะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้ไปไม่ไหวแล้วครับอ่ะต่อมาก็ไปดูใครครับผม ไปดูแพรรี่เออนึกว่าจะได้เจอหน้าแพรรี่กลับกลายเป็นเจอน้องหมาน้องแมวกันนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ แล้วก็ไปส่องห้องของ คุณ ไปส่องห้องของคุณ ชาลีเนาะนะครับ ก็จัดคนมาหลายคนดีนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับก็ดูกันไปนะครับ ตาโย่งนะครับ เมื่อวานก็มาเล่นดนตรีให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับ ใครออกแนวดนตรีก็ไปชมตาโย่งได้นะครับ แล้วก็วนไปอยู่นั่นนะครับ ไปดูชาลีบ้างไปดูน้อง ไปดูห้องน้องน้องจ๋าบ้างนะครับ ดูไปดูมานะครับ ก็พยายามจะขมวดให้อยู่หลาย ๆ นะครับอ่ะแล้วก็ไปโฟกัสที่ห้องแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มก็อยู่ใน rate ปกตินะครับ ส่วนมาก rate ของแก้มบุ๋มจะอยู่ในประมาณ 1,000 ถึง 5,000 นะครับ เมื่อวานก็วิ่งคือประมาณนี้นะครับ แก้มบุ๋มกับพี่พีทนะครับ ส่วนมากช่วงนี้จะเป็นช่องขายของนะครับ แล้วเมื่อวานนะครับ กลางวัน จะเป็นช่องของคุณบอยนะครับแม่เกือบลืมเก็บตกไปเพราะว่าเราเอาช่วงตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้านะกลางวันจะเป็นช่วงของคุณบอยท่าประจันหลักหมื่นนะครับแม่บอกได้เลยว่าครีเอเตอร์ของใครนะครับที่ทำได้หลักหมื่นถือว่าเข้าเป้าเข้าตาเลยนะครับเพราะว่าฟีดมันไม่ดันนะครับ แม้กระทั่ง มาช่องของมาดามฟันนี่นะครับเมื่อทุกครั้งเนาะนะครับ 3,000 4,000 เมื่อวานก็คือหลักพันกว่าๆเนาะนะครับก็เก็บเรียบเรียงนำมาฝากนะครับนี่ก็เป็นช่องของบีเดสกาที่นำมาฝากเนาะนะครับก็พยายามตุ๊กกี้เมื่อวานก็ออกมาไลฟ์สดหลังมีดราม่านะครับในการทำธุรกิจบาร์โฮส ก็เมื่อวานก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเมื่อวานทำไมไปดูห้องชาลีบ่อยนะครับไปให้กำลังใจคุณเชนนะครับเพราะว่าเขาเป็นหนี้เยอะมากแต่เขาก็สู้นะครับแม้ฉะนั้นคนมีหนี้น้อยๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับคนมีหนี้เป็นร้อยล้านพันล้านเขายังสู้ครับผมแม่เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ แม้เมื่อวานเนี่ยบอกได้เลยว่าฉ่ำมากนะครับบริบทในห้องของ คุณบอยนะครับแหม อ่ะนะครับยังไงก็ตามก็ต้องไปดูห้องอื่นกันต่อนะครับอันนี้คือไฮไลท์นะครับช่วงที่ทำคนเด้งฟีดนะครับเป็นช่วงการเปิดหน้านะครับของคุณบอยเนาะ นะครับแล้วก็ ใส่วิกจัดทรงผมใหม่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์อีกหนึ่งครีเอเตอร์เนาะนะครับชาลีก็ใส่วิกนะครับนี่นะครับเมื่อวานก็ไปดูแป้งฝุ่นนะครับแป้งฝุ่นเมื่อวานก็ออกงานนะครับไม่ได้มานั่งไลฟ์เป็นกิจจลักษณะส่วนมากถ้าแป้งฝุ่นจะมาไลฟ์เป็นกิจจลักษณะนี้นะครับกล้องมันจะต้องดีกว่านี้นะครับอันนี้เป็นกล้องมือถือเนาะนะครับ ออกนอกสถานที่ก็เป็นแบบนี้นะครับดูบริบทโดยทั่วไปเป็นงานครับ อ่ะแล้วก็ไปนั่งดูครีเอเตอร์หลายๆคนครีเอเตอร์คนท่านนี้น่าสนใจ ตอนนี้ณปัจจุบันคุณไม่จำเป็นต้องเป็นดารานะครับครีเอเตอร์ท่านนี้เป็นชาวพัทลุงนะครับมานั่งหั่นใบยาสูบมีคนดูหลักพันนะครับแม่ขอมีกิจกรรมที่แปลกๆใหม่ๆ แหวกแนวให้ประชาชนนะครับโลกมันเปิดกว้างนะครับใครยังไม่รู้จักยาสูบบ้างยาสูบเป็นยาเขาเรียกว่าตอนนี้กระทรวงยาสูบคงไม่มีแล้วมั้งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีนะครับ ยาสูบเขาเก็บมาเป็นใบเป็นใบแล้วมันหั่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 นเป็นฝอยๆนะครับแล้วก็เอาไปตากให้แห้งแล้วก็เอาไปใส่ใบตองรีดนะครับหรือว่ากระดาษเนี่ยนะครับ ตามแต่ละสะดวกเนาะนะครับแล้วก็ใส่เปลือกมะขามนะครับเปลือกมะขามใบตองรีดแห้งแล้วก็ ใบยาสูบนะครับสามารถดูดไล่ควันไล่ยุงได้เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยเมื่อก่อนนะครับจากนั้นผมก็ไปไล่เก็บเหรียญนะฮะนี่ไปไล่เก็บเหรียญห้องต่างๆเมื่อคืนได้เยอะนะครับเก็บเหรียญห้องห้องหนึ่งนะครับของ นักครีเอเตอร์ท่านหนึ่งนะครับผมได้ครั้งละ4เหรียญ4เหรียญได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับก็ไปนั่งให้กำลังใจไปให้ ใจส้มนะครับสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ๆเยอะนะครับ โมนาเมื่อคืนก็ออนนะครับ แล้วก็วกไปดูน้องแพรวกับชาลีนะครับ ไปดูยอดไลค์ Subscribe เทียบเวลาเดียวกันเพื่อจะได้ขมวด ผมไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมห้องคุณจ๋านะครับถึงได้ยอดเยอะนะครับ เพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างนะครับ มันไม่ใช่หลักสิบนะครับ ส่วนมากใช้คำว่าส่วนมากจะเป็นหลักร้อยและหลักพันนะครับข้าวของเป็นเซ็ตมิน่าแล้วนะครับ ยอดมันถึงได้พุ่งเอาพุ่งเอาดูเอาเองนะครับ ว่ายอดการซื้อการขายนะครับ สินค้าแต่ละอย่างแต่ละออเดอร์นะครับที่ออกไปมันมีมูลค่าเยอะมากๆนะครับ จบเกมอะไรยังไงนะครับในการไลฟ์ปรากฏว่าก็ไม่ได้มาขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นช็อตของพิมรี่พายนะครับที่ออกมาไลฟ์นะครับ แน่นอนครีเอเตอร์ของเราพยายามจะดูให้ครบรอบทุกด้าน แต่ขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขอน้อมรับไว้ตรงนี้นะครับ ดูทั้งพิมรี่พายดูทั้งวินวิน ดูกันทั้ง PK นะครับนี่ครับห้องวินวินนะครับวินวินพิมรี่พายน้องจ๋านะครับ เมื่อคืนให้ 3 ห้องนี้นะครับ คือบนสุดนะครับเป็นของวินวินขายโทรศัพท์มือถือนั่นนะครับ พิมรี่พาย แล้วก็คุณจ๋านะครับ ช่องของคุณจ๋า